NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับ โอ้โห นี่เกมอะไรเนี่ย วันนี้เรามาอยู่กับเกม The Plague จะ นี่ครอบครัวอะไรครับนะเข้าไปดูโอ้โอ้โห อุ้ย ในภาพนี้ก็จะมีพ่อแม่ลูกแล้วมียายติดหน้าดำๆมาดูโอ้ย เด็ก เด็กนี่ทำอะไรยายคนนี้ เฮ้ย เป็น cutscene หรือเปล่าตอนนี้ผมขยับไม่ได้แล้วครับ อย่าบอกนะว่า ว่า ว่า อุ้ย นั่นไง เด็กมันหัน โอ้ มาแล้วครับ มาอยู่ที่บ้านเลย โอ้ ภาพนี่ ใช้ได้เลยทีเดียว อันนี้เป็น cutscene อยู่นะ ผมยังขยับไม่ได้ โอ้โห ภาพไม่ธรรมดา ไม่เกมฟรีนะเนี่ย โอเค เดินได้แล้วครับ กด Tab กด Tab เพื่อดูของ อ๋อ โอเค กดคลิกขวาเพื่อเป็นการซูมครับ ซูม ซูม เฮ้ย อันนั้นอะไร อันนั้นอะไรอะ อะไรเอ่ย ได้อะไรมา อ๋อ ได้ flashlight มา กด F เพื่อเปิดไฟ โอเค อืม scroll เมาส์ scroll เมาส์เพื่ออะไร อ๋อ ไม่มีอะไร นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เคารพ เคารพศพ ก็เคารพเอ่อเหมือนพิธีไหว้ของคนจีน นี่เครื่องเงยหน้าเราจะเจออะไรไหมเนี่ย บรรยากาศบ้านนี่ ข้างนอกนี่น่าจะฝนตกนะครับ ที่น้ำนี่ติดกระจกเลยทีเดียว โอ้โห บรรยากาศบ้านนี่ บ้านนั้นออกแนวแบบ โซนเอเชียมากเลยครับ เปิดได้ไหมประตู เปิดได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล มีเสียงกันแน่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 แต่เปิดไม่ได้ครับ อืม ในครัว โอ้ย ดูหม้อข้าวสิ บรรยากาศนี้แบบเอเชีย เอเชีย เอ่อ ออกนอกบ้านไหม ไม่น่าได้นะ เพราะฝนมันตกอยู่ มีอะไรให้ทำบ้าง เอ่อ โอเค เราไปชั้นสองกันดีกว่าครับ นี่ไงประตู เปิดได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไปชั้นสองกันดีกว่าครับ อุ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อะไรกันเนี่ย มืดตึ๊บเลย มองแล้วไม่เห็นเลยครับ นี่เปิดไฟแล้วนะเนี่ย โอ้โห เอากันอย่างนี้เลยบ่โอ้โห ทำไมมันมืดจังอ่ะ นี่ผมเปิดไฟแล้วนะเนี่ย ประตูนี้เข้าได้ไหม เฮ้ย เปิดได้เว้ย เฮ้ย มีอะไร มีอะไรให้อ่านบ้าง เออเออเอาเอาเปิดเร็วเกิน กลับได้ไหม รู้สึกเหมือนจะเป็นครอบครัว แกล้งคุณย่าหรือเปล่า เฮ้ยเปิดกลับไปไหมเนี่ยโอเคเอาใหม่ ครอบครัวสุขสันต์ครับพ่อแม่ลูก โอ้โหรู้สึกเหมือนจะเกิดเหตุไฟไหม้นะ ไฟไหม้รถรถคว่ำแล้วก็ มีคนตายใครตายสีเขียวนี่สีเขียวมีใครเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สีเขียวเอ้ยลูกเหรอลูกตายเหรอ แล้วก็มีมีวิญญาณตามมาเหรอหรือว่าเป็นป้าหรืออะไรเนี่ย อ้าวแล้วก็มีสี่คนเหมือนเดิมไม่ชักก็งง แล้วก็ไปรุมทำร้ายคุณป้า แล้วก็กระดาษมันหายไปนะครับ เหตุการณ์ตอนนี้เอ้ยนี่เหมือนจะเป็นห้องเด็กนะมีเตียงเดียว นี่เปิดไฟได้แค่นี้เหรอเนี่ย เออโอเคเราออกดูข้างนอกดีกว่ามีอะไร ข้างนอกก็มันตึบมันตึบ ข้างล่างมีไฟฟ้าช็อตอ๋อเมื่อกี้เหมือน เหมือนที่มันระเบิด ที่เป็นเสียงระเบิดว่าไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่า โอเคเปิดประตูได้ไหม เปิดไม่ได้ เราลงมาดูข้างล่างตอนนี้เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วครับ บรรยากาศเกมนี้น่ากลัวมาก อ่ะลงมาข้างล่างครับ มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าเปิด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 เอ๊ะเปิดได้ ห้องน้ำครับห้องน้ำ จึ๊บ ทำไมมองไม่เห็นตัวเองเห็นแต่แสงไฟ เออ ให้ทำอะไรเนี่ยเกมนี้ มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าฮัลโหล ผมว่าเราไปเปิดไฟต้องไปเปิดไฟหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงมันช็อต อู้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยอันนี้อะไรอะแสง เอ้า มีเด็ก กินข้าวแล้วก็มี มี ยายแก่ๆหัวแดงให้ของมียายแก่เลย อ๋อเหมือนจะให้เราวิ่งตามแสงนี้เปล่านี่ไงกระดาษที่มันหายไป โอ้ยอะไรอ่ะ ใครมีการฆาตกรรมยาพิษเหรอเขียวๆนี่น่าจะเป็นยาพิษนะ โอ้โห บ้านหลังนี้โหดร้ายเลยเดียวเฮ้ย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  เฮ้ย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  เห็นไหมเห็นนั้นไหม มีเด็กไออยู่ครับมีเด็กไออยู่ ไอ้หนูไอ้หนูมาทำอะไรไอ้หนู ไอ้หนู โอ้โห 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 น่าจะน่าจะมาจากภาพนี้นะก็คือ กินยาพิษหรือเปล่าแล้วก็ปวดท้อง แน่เลยแน่เลย เปิดหาของก็เปิดหาของ เราต้องสืบให้ได้ว่าบ้านหลังนี้มันเกิดอะไรขึ้น โอเค เหมือนจะให้วิ่งไปจุด จุดฟ้าในหนังสือพิมพ์ โอ้โหน่าจะประกาศคนหายหรือคนตายอะไรสักอย่าง ไอ้จุดฟ้าฟ้านั้นมันหายไปไหนแล้วครับ อืมชั้นนี้หมดหรือยัง ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรนะ มันก็หมดแล้วนี่นะ ประตูก็เปิดไม่ได้ ไปดูชั้นบนต่อ เผื่อมันจะมีแสงฟ้า โหชั้นบนนี่มืดมากครับ <coughs> เอ่อ อันไหนต่อ อืม หรือว่าไอ้กระดาษเมื่อกี้มันจะมาเชื่อมกันเล่มนี้ เชื่อมไหม ก็ไม่มีนะครับ เอ่อเอาไงต่อดีเอาไงต่อดี ไม่มีอะไรอ่ะชั้นเนี้ยผมว่าผมต้อง ต้องไปดูเด็กคนเมื่อกี้ที่ปวดท้อง ว่าเขาหายดีหรือยัง <laughs> ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มพี่มาช่วยแล้วไอ้หนุ่ม โอ้ดูดูดิ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เหมือนเราจะอุ้ยอ้าว วาร์ปมาไหนแล้วครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรกันเนี่ย ป้าป้า ป้ามาทำอะไรครับเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยนี่ น่าจะเป็นฉากก่อนที่เด็กคนนี้เขาล้มล้มลงไปหรือเปล่า เพราะว่าเขาให้ยาพิษโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย แน่เลยครับนี่ไง ให้ยาพิษแล้วเด็กคนนี้ก็ล้มหรือเปล่าแบบนั้น อือหือ ยังไงต่อเหมือนจะเป็น เหตุการณ์ให้เราดูนะครับ ยังไงต่อป้าป้าทำไงต่อ ป้าฆ่าเขาทำไมอะป้า โอ้ดูหน้าป้าครับน่ากลัวจริงๆโอ้โห ยังไงต่อครับเนี่ย ฮัลโหล เนี่ยเราเข้าไปในตัวเด็กคนนี้แล้วปุ๊บอ้าววาร์ปไปไหนแล้วครับเนี่ย อ๋อเหตุการณ์หายไปแล้วครับ โอ้ยนี่ไงนี่ไง ให้ตามไปหรือเปล่า ไปไหนแล้วเว เฮ้ยมีเหมือนจะมีตุ๊กตา ได้ตุ๊กตามานะครับตุ๊กตา เมื่อกี้ไปไหนแล้ว มานี่ไงแสงฟ้าแสงฟ้าโอเคตามไป เอ่อเล่นกันตรงบน เหมือนจะเป็นระเบียงชั้นสองนะตรงเขียวๆเหมือนเล่นลูกบอลอยู่หรือเปล่า โอเคเราเหมือนเราต้องขึ้นไปข้างบนเอ้ยนั่นไงโอ้โหพูดถึงลูกบอลลูกบอลก็มาเลยโอ้เอาเอาหายไปต่อหน้าต่อตา ชัวร์ชัวร์ชัวร์ครับในการเล่นลูกบอลกันเกิดขึ้นที่ชั้นสอง เอ่อ ไหนเว ก็ไม่เห็นมี หรือว่าต้องเข้าไปในห้อง อืมโอ้นี่ไงแสงฟ้าครับ โอ้โห เดี๋ยวนะผูกคอตายลงระเบียงหรือเปล่าชัวร์เลยครับภาพ ออกไปดูซะหน่อย โอ้โห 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 ชัดเจนขนาดนี้เฮ้ยขอออกไปหน่อยจ้า อ้าวทำไมออกไม่ได้ล่ะ เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ๋ออ๋อมีคำให้อ่านครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืมหนังสือมัน เปื้อนเลือดหมดแล้วครับตอนนี้ อะไร too late เหรอ ช้าไปช้าไปช้าไป อะไรเนี่ยหมายถึงว่าเรา เรามาที่นี่ช้าไปหรือเปล่านี่เราเป็นใคร เราเป็นตำรวจที่มาสืบหาคดีอะไรหรือเปล่า เรามาเขาบอกว่า too late นะหนังสือก็คือเรามา ช้าไปหรืออะไรสักอย่าง ไฟฉายนี่มีทำไมผมไม่เข้าใจ <laughs> เอ้ยแล้วไงต่อ ต้องลงมาข้างล่างเหรอ เขาบอกเราช้าไปอ่ะ ลงไปดูลงมาดูมีอะไร มันมืดจังเลย แสงฟ้าฟ้าแสงฟ้าฟ้าอยู่ไหนหมด นี่ตอนนี้นี่มืดมืดแบบเฮ้ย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 โอ้โหเห็นไหมครับน่ะ โอ้โห นี่ไงคนแขวนคอ อุ้ย โอ้โห อ๋อนี่ไงเข้าไปแล้วครับเข้าไปดูความทรงจำ เอาแบบมาที่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ไงเด็กผู้หญิงมาเมื่อกี้ครับที่ตาย อ๋อมาดูกันเขาตายกันยังไงวุ๊บโอ้โห เหมือนจะเป็นการผูกเชือกแล้วก็ป้าเขาก็จะผลักเด็กผู้หญิงคนนี้ลงไปนะครับ ป้าทำไมป้าต้องทำแบบนี้ด้วยป้า ป้านี่โหดร้ายจริงๆแล้วไงต่อ เหตุการณ์มันไงต่อครับเนี่ย เข้าไปครับ ปุ๊บ โอเคเราวาร์ปกันมา ที่บ้านอีกแล้ว เหมือนเราจะเข้าไปในความทรงจำของเด็กมั้งนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วไปที่ไหนต่อหาแสงสีฟ้าต่อเหรอ อืมบ้านหลังนี้ ป้าเป็นฆาตกรเหรอทำไมช่างโหดร้ายขนาดนี้ เออ ผมว่าผมปิดไฟ มันน่าจะเป็นไฟจาก มันตอนแรกนึกว่าโทรศัพท์มันก็เขียนว่า flashlight เออห้องนี้เปิดได้หรือยังไม่ได้ไปชั้นสองแล้วเหรอเหมือนจะไปดูสมุดหรือเปล่าต้องดูสมุด อืม อืมอืมอืม ตอนนี้มีเด็กตายสองคนนะก็คือ คนแรกเป็นเด็กผู้ชายป้าเขาเอายาพิษให้เด็กกิน ส่วนคนที่สองเป็นเด็กผู้หญิง สมุดยังเป็น too late เหมือนเดิมนะครับ คนที่สองเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงนั้นก็โดนป้าผลักตกระเบียงไปนะครับ อืมให้ทำอะไรเวตอนนี้เรามี ตุ๊กตาอ๋อนี่ไง โอ้โหได้ตุ๊กตาใหม่แล้วครับ ห้องนี้ทำไมเปิดไม่ได้เนี่ย เอ้ยหรือเราต้องไปหากุญแจมาเปิด ตอนนี้มี มียาพิษแล้วก็มีตุ๊กตาสองตัว เหมือนว่า ทำไงต่อ หาของต่อครับหาของต่อ มี ทำอะไรได้บ้าง มีตุ๊กตาสองเนี่ยของมีตุ๊กตาสองตัว แล้วก็มียาพิษ ยาพิษของเด็กคนเมื่อกี้ เอ่อ ไปไหนต่อนะครับ ตอนนี้ไอ้จุดฟ้าๆนะมันก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่า มันให้เราทำอะไรต่อ เออ อืม ไงต่อดีครับ ห้องน้ำนี่ทำอะไรวะโอ๊ยเปิดน้ำได้แล้ว โอ้แม่น้ำมันละ น้ำก๊อกยี่ห้ออะไรครับเนี่ยไหลขึ้นเร็วมาก ปิดเองด้วยโอ้โห บ้านนี้ไฮเทคน่าดูเลยครับ เอ่อ ต้องหากุญแจไปเปิดห้องนั้นหรือเปล่ามันมืดแต่ผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อู้นี่ไงกุญแจ เก็บสิเก็บโอเค ห้องไหนวะห้องนี้หรือเปล่า โอ้ห้องนี้เปิดได้แล้วครับ ห้องอะไรอ่ะห้องนอนเหรอ ห้องนอนอุ้ยห้องนอนของของป้าคนนั้นแน่เลยครับ นี่ชัวร์เลยนะมีรูปป้าอยู่ มันจะ ผมชอบบรรยากาศเกมนี้มันเหมือน เหมือนแบบเหมือนโซนเอเชียบ้านเราอ่ะเออมันเลยมันเลยหลอนนะห้องนี้เปิดได้ไหม ห้องนี้เปิดได้ไหม อ้าวเราใช้กุญแจไปแล้วครับ อืมเราใช้กุญแจไปแล้วเลยเปิดไม่ได้ เมื่อกี้ผมสำรวจห้องป้าไม่ค่อยดี จริงๆเราต้องมาหากันตอนตอนมันสว่าง มืดมองอะไรเหมือนเลยอ้าวนี่ไง อ่ากุญแจสีเงิน โอเค ห้องไหนห้องข้างบนชัวร์เลย ลองไปเปิดดูครับว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่า อ่าเปิดได้แล้วอู้ นี่อะไรอ่ะตุ๊กตาเหรอเอ้า อ๋อคลิกเกอร์อ๋อนั้นตุ๊กตามีสามตัวนะครับมีตุ๊กตาผู้หญิงแล้วผู้ชายนี่ ตัวแดงๆไม่รู้มันตุ๊กตาอะไรโอเคจุดต่อไปครับเราเจอแล้วครับ อ่ารูปนี้ฟ้าฟ้าห้องห้องน้ำหรือเปล่าครับ <laughs> ชัวร์ป้าห้องน้ำ ไปต่อครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำเมื่อกี้โอ้โห นี่เลยเบาะแสต่อไป อ๋อ อ๋อ จมน้ำหรือเปล่า มันเป็นสีฟ้าๆ เหมือนแบบบุมบุม บุมบุมบุมอย่างเงี้ยครับ ข้างหลัง โอ้โห ข้างหลังไม่มีอะไร ชัวร์ <laughs> โห ป้านี่ฆ่ากี่คนครับเนี่ย ห้องน้ำ โอ้ นี่ห้องน้ำ อุ้ย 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 อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ผมเห็นนะ อุ้ย <laughs> เอาเข้าไปดูกันดีกว่า สวัสดี เรามาช่วยนายแล้ว ก็เราสวัสดี เรามาเป็นมิตร เอามือ เอามือไปจับเข้ามา โอ้ โอ้โห ตกใจเลย เอามาที่ไหนครับเนี่ย โอเค เหมือนจะเข้ามาในความทรงจำของเด็กคนนี้นะ โอ้ นี่ไง อื้อหือ ป้านี่โยนเด็กคนนี้เข้าไปในอ่างน้ำ เดี๋ยวนะ น้ำท่วมขนาดนี้เลยเหรอ นี่มัน โอ้ย นี่มันภัยพิบัติน้ำท่วมแล้ว โอเค เด็กคนที่สามโอ้นี่ตุ๊กตา แล้วเหมือนเรา เราเข้าไปในเหตุการณ์นะ เปียก ตัวเปียกน้ำแล้วมัน ฮัลโหล ตุ๊ก ตุ๊กตาอีกตัวต้องไปวางข้างบนหรือเปล่า ตอนนี้ก็มีสามคนนะที่เป็นเหยื่อของป้า บ้านนี้มีเด็กกี่คนเนี่ย เด็กเยอะจริง สามคนละ โอเค เอาตุ๊กตาไปวาง อุ้ย อุ้ย ฟ้าผ่า อุ้ย อุ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย อันนี้เป็น น่าจะเป็นเด็กสาม อะไรอะ ร้องไห้เหรอ น่าจะเป็นเด็กสามคนที่ ที่ตายไปนะครับ นั่นไง อันนี้คนเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงก็โดนผูกคอตาย อันนี้ นี่ คนนี้กินยาพิษนี่เขียวๆ คนนี้ก็จมน้ำตาย ตอนนี้ของเราไม่มีอะไรนะครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ใครเปิดทีวี ใครเปิดทีวีอ่ะ ใครอ่ะ อุ๊ย อุ้ย ชิบหายแล้ว ตัวอะไรไม่รู้ครับ แดงๆ เฮ้ย ไม่เอาดี เฮ้ย เฮ้ย ต้องลงไปจริงเหรอ เฮ้ย ถามจริง <laughs> เหมือนจะเป็นทางเดียวที่ต้อง เฮ้ย ต้องลงเหรอ เฮ้ย มันก็หลอกเราดิ เอาลงก็ลงเว้ย โอเคครับ อะไรเกิดต้องเกิดครับ โอ้โหย โอ้โหย ชัดเลย อยู่เลย ยังอยู่เลย ยังอยู่เลย อะไรอ่ะ โอ้โห มาขนาดนี้ มี To be continue ด้วยเหรอ ใครจะไปเล่น โอ้จบไปแล้วครับสำหรับเกม The Plight โอ้ย ก็เหตุการณ์ฆาตมันน่าจะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมนะ ก็คือ มี ถ้าสืบเนื่องก็น่าจะมาจากอะไรที่ดูจากภาพทั้งหมดนะ รถคว่ำรถคว่ำแล้วเหมือนพ่อแม่เข้าโรงพยาบาล แล้วก็เด็กสามคนต้องมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็ป้านี่เป็นพี่เลี้ยงหรือเปล่าผมผมเดามั่วนะ อันนี้ผมเดามั่ว ป้าเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็มาฆ่าเด็กสามคนนี้นะครับ มี restart กับ exit ไม่ต้องถามหรอกครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่ต้องถามหรอกครับ exit ดิครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ